And this is how the founders team looks today. Nothing.
Hey kid,
Yeah, they played well in the last game, but they need to match that performance today.
don't ever let them get inside your head.
It should be a good game, this one.
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้น CE Channel ครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาสอนเทคนิคในเกม EAFC 24 อีกเหมือนเดิมนะ วันนี้จะมีเทคนิคอะไร ก็เดี๋ยวไปดูกัน เทคนิคนั้นก็คือนะ เทคนิค หลอกแล้วกัน ผมจะใช้ชื่อว่าไงวะมันเป็นแบบ2เทคนิคอ่ะ2เทคนิค ในท่าเดียวกันอ่ะ มันเป็นท่า combo ครับผม combo ด้วยการ RABONA fake shot ก่อนนะพอ RABONA fake shot แล้วเนี่ยก็ทำท่า ELASTICO นะครับ RABONA fake shot มันก็คือการเลี้ยงมาแล้วก็ทำไขว้หลอกนะไขว้หลอกแบบหยุดบอลนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นพอคู่แข่งเสียหลักแล้วก็ทำ ELASTICO ELASTICO ก็คือ ท่าที่โรนัลดินโญ่ชอบใช้ flip flap คือสมัยก่อนเขาเรียกท่า flip flap ที่โรนัลดินโญ่เขาชอบใช้อะนะแต่ว่า ท่าจริงๆใน EAFC เนี่ยเขาเรียกว่าท่า ELASTICO นะครับผมมันเป็นท่า combo มันเป็น2ท่าบวกกันนะคือ จริงๆท่านี้ ภาคนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้ซึ่งมันเป็นเพราะว่าด้วย patch ของเกมภาคนี้แล้วก็ด้วย delay ต่างๆความหน่วงต่างๆเนี่ยภาคนี้ไม่ค่อยเห็นคนใช้แล้วมันแต่จริงๆยังใช้ได้ผลอยู่นะมันยังหลอกได้แบบหลังหักอยู่นะครับแต่ว่าช่วงแบบภาคก่อนหน้านี้ภาค23 22เนี่ยคนใช้เยอะมากนะครับแต่ ผมว่าถ้าบางที EA เดี๋ยวอาจจะมีอัพ patch ไปเรื่อยแล้วปรับ gameplay ให้มัน smooth มากขึ้นเนี่ยคนน่าจะกลับมาใช้ท่านี้เยอะนะมันเป็นท่าที่แบบ มันแบบยังใช้ได้เสมออ่ะคือมันผ่านไปกี่ปีแล้วท่านี้มันท่า combo แบบนี้มันยังใช้ได้นะคือท่า ELASTICO แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิท่า RABONA fake shot แล้วก็ตามด้วย ELASTICO นะมาเรามาดูวิธีกดกันเลยนะครับผมวิธีกดก็คือเราก็วิ่งเร็วมาปกตินะส่วนมากเขาจะใช้เวลาไปสุดเส้นนะครับวิ่งเร็วมาปกติเลยนะครับก่อนที่เวลาเราจะทำท่า RABONA fake shot เนี่ยเราต้องปล่อยวิ่งเร็วก่อนนะแล้วเรากด R2 แล้วกดหลอกยิงนะครับผมแล้วก็กด ปุ่ม L3 เนี่ย ไอ้ปุ่มทิศทางเนี่ยให้ย้อนกลับไปทางที่เราวิ่งมาคือสวนทางนะมันกดพร้อมกัน4ปุ่มนะ อันนี้คือยากหน่อยนะครับผมคือถ้าใครเคยหลอกยิงเนี่ยมันจะง่ายคือกด R2 นะครับปุ่มปั่นไซส์แหละนะถ้าใครตั้ง R1 ก็กด R1 นะกด R2 แล้วก็กดทิศทางสวนกลับคือต้องกดพร้อมกันนะแล้วกดหลอกยิงนะกดยิงกับกดส่งอ่ะสี่เหลี่ยม X เนี่ย แล้วมันก็จะทำท่า RABONA fake shot พอ RABONA fake shot เสร็จปุ๊บเราก็ทำ ELASTICO ELASTICO เนี่ยกดง่ายนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้ความ smooth หน่อยก็คือนักเตะหันหน้าไปทางไหนนะครับผม เราก็ ผลักอนาล็อกไปทางขวาของนักเตะคนนั้นหรือซ้ายก็ได้ แล้วก็ทำหมุนเป็นครึ่งวงกลม ของอนาล็อก3นะ ยากอยู่นะ แต่มันคือใช้ปุ่มเดียวอนาล็อก3นี่แหละ เนี่ยมันก็จะได้นะครับ มันต้องไปหัดทีละท่าก่อนนะ ไปหัดท่า RABONA fake shot ก่อน แล้วก็ไปหัดท่า ELASTICO ต่อ แล้วเวลามาทำ combo มันจะง่ายนะครับผม ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ แต่ถ้าคล่องแล้วเนี่ยโอ้โห หลอกหลังหักบอกเลยนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อย ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะ ก็ฝากด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ข้างล่างได้ Shopee ดังแล้ว <laughs> ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว